ชาว ThaiMyth รู้ปะว่าในสงครามเวียดนามมีนักบินอเมริกันคนหนึ่งที่ทำให้กองทัพต้องทุ่มสุดตัว เอาคน เอาอาวุธ เอาแผนทุกอย่างมาลงเดิมพัน เพื่อช่วยชีวิตเขาออกมา ถึงขั้นยอมแลกด้วยชีวิตของคนอื่นอีกเพียบ เรื่องนี้แอดเล่าแล้วก็ยังขนลุกทุกที เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องยิงปืนระเบิดตูมตาม แต่มันคือการตัดสินใจที่โคตรโหดกลางสนามรบ สอง เมษายน หนึ่งเก้าเจ็ดสอง เครื่องบิน อี บี หกสิบหก ของสหรัฐโดนสอยร่วงกลางแนวศัตรูผู้รอดชีวิตมีแค่หนึ่งเดียว คือพันโทไอซิล ยีนแฮมบิลตัน ชื่อวิทยุของเขาคือ Bat ยี่สิบเอ็ด Bravo เขากางร่มตกลงไปกลางดงทหารเวียดนามเหนือ รอบตัวเต็มไปด้วยรถถังปืนใหญ่เหมือนโดนโยนเข้าไปในรังเสือ ทุกก้าวที่เดินคือเสี่ยงชีวิต แล้วคำถามคือ พวกเขาจะดึงเขาออกมาได้ยังไง วันแรกๆ กองทัพลองส่งเฮลิคอปเตอร์เข้าไปช่วย แต่บอกเลย โดนยิงตกทุกเที่ยว สูญเสียทั้งคนทั้งเครื่อง ฟังแล้วแม่งเจ็บแทนจริง ๆ แต่ภารกิจก็ยังไม่ยอมถอย เพราะชีวิตของชายคนนี้ไม่ใช่ใครธรรมดา เขาเป็นเซียนสงครามอิเล็กทรอนิกส์ รู้ตำแหน่งเรดาร์และระบบป้องกันภัยทางอากาศทั้งหมด ถ้าโดนจับเมื่อไหร่ ความลับทั้งระบบแตกหมดแน่ ๆ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องเสี่ยงทุกอย่างเพื่อดึงเขาออกมา สุดท้ายกองทัพเปลี่ยนวิธีจากกู้ภัยทางอากาศที่แม่งเสียหายยับ กลายเป็นปฏิบัติการเงียบๆทางบก ภารกิจนี้ตกอยู่ในมือโทมัส นอริส นาวีซิลสหรัฐ และเหงียนวันเกียรติ คอมมานโดเวียดนามใต้ ทั้งคู่ใช้เรือพายลอบไปตามความมืด แอบซ่อนทุกฝีก้าว ผ่านแนวข้าศึกแบบเงียบกริบ จนในที่สุดก็เข้าถึงแฮมบิลตัน และพาเขากลับมาได้สำเร็จกว่า สิบเอ็ด วันครึ่ง เขาต้องกัดฟันเอาชีวิตรอด ท่ามกลางนรกบนดิน นี่คือหนึ่งในปฏิบัติการกู้ชีพที่ยาวนาน โหด และสูญเสียมากที่สุดในประวัติศาสตร์สงครามเวียดนาม แล้วมันก็ยังทิ้งคำถามใหญ่จนถึงทุกวันนี้ว่าแค่ชีวิตมนุษย์คนหนึ่งเดียว มันคุ้มกับชีวิตที่ต้องแลกไปอีกทั้งมากมาย จริงหรือเปล่า นี่แหละเรื่องจริงที่ถูกทำเป็นหนัง Bat ยี่สิบเอ็ด แต่แอดอยากบอกชาว ThaiMyth ว่า ถ้าอยากฟังแบบเต็มๆ ที่เล่ามันกว่า ลึกกว่า แล้วได้ทั้งความรู้กับความมัน แอดชวนไปต่อในซีรีส์นิยายสงครามอิงประวัติศาสตร์ Star Team นักรบรับจ้างตอน Bat ยี่สิบเอ็ด Bravo ปฏิบัติการไนติงเกลสิ้นเสียงร้อง ลิงก์แอดแปะไว้ให้แล้วครับ